ถ้ามันมีไข้สูง อ่ามีกุลซินมีไหม
มันเอียงเห็นว่ามันจะแบบเอียงอยู่อย่างเงี้ย
ครับ มันจะลดการเจ็บปวดการขนย้ายการไข้ขึ้นนะหรือบูโตซินหรือโนวายินโนวาซิแลมีครับถ้าไม่มีข้างล่าง ก็เปิดขายยาอยู่ข้างๆควรมียาลดไข้แก้แก้บวมนะครับ มันกระทุ่มกระแทกมันบวม
ขึ้นยังคะ
มันบวมก็ต้องยาลดบวมพวกเอ็กซ่าแต่ถ้าคุณตัวท้องฉีดไม่ได้ครับเอ็กซ่า
ฮัลโหลเทสสวัสดีค่ะ เนี้ยมันจะ
อ่า เป็นพวกยาคอร์สลอย
ได้ไหม
มาเลยใช่ไหม
อ๋อแต่เมื่อกี้มันมา เออ สัญญาณไม่ค่อยดี ตอนนี้ตัวเอ่อตัว ไหมคะ ตัวผู้ฟันน้ำนม
ฟันน้ำนมจูเนียร์ สูงเกินร้อยสี่สิบครับ
สูงเกินร้อยสี่สิบ
open ครับฟันน้ำนม open
ฟันน้ำนมโอเพ่นของเราก็จะมีตัวไหนบ้างนะปุต าม
อันอันนี้ใช่ไป
แล้วก็ทรัมป์
เจ้าค้ำครับผม
เอาล่ะ ตอนนี้คือ ตอนต้องคัดเหลือกี่ตัวเอาไปดูไปดู
เนี่ยกำลัง
ขุนไกลเข้าแล้ว
เข้าไปเนี่ย
ส่องไปค่ะซูมไป
สิบเอ็ดช้างเศรษฐี สิบเจ็ดเจ้าทรัมป์
อ่าทำเข้ารอบแล้วเย้
สิบเอ็ดสงกรานต์ ยี่สิบสี่เจ้า
ติดแล้วนะคะติดแล้วนะคะ พอดีว่าคาเมล่าไฟไลท์มันก็ไม่ อันนี้รอบแรกรอบแรกก่อน
หมายเลขสิบเก้าทิพย์อุบลค่ะ
กี่ตัว ไปนับกันกี่ตัวแล้วอันนี้คือรอบ เกียร์รวมตัวกันและรอบเนี้ยคัด สิบตัวโอเค สิบตัวเข้ารอบอ้าวรอบแล้วรอบต่อไปล่ะรอบต่อไปมันจะต้องเป็นกี่ตัวห้าตัวเปล่าไม่แน่ใจโอเคปะงั้นงั้นให้เราเราให้ เอฟ ซี เดากันดีกว่าว่าตัวไหนบ้างโอเคไหม
ท่านท่านผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเริ่มเข้ามาในสนามเยอะขอความกรุณาท่าน
ตัวไหนบ้างเย้เย้เย้ ตัวไหนบ้างที่จะเข้ารอบโอเคเร็วๆที่กรรมการจะเฉลยโอเคป่ะถ้าเกิด ถูก
เด็กๆที่อยู่ในสนามอันตรายมากนะครับ
สองในหนึ่งโอเคไหม สอง
ขอให้ออกจากสนามด้วยครับ
ต้องสองตัวนะ รอบรอบต่อไปอ่ะโอเคป่ะ
ของควายเพศผู้เนี่ยอันตราย
เออว่าเลขว่าเลขอะไรบ้าง
เดียวคุมไม่อยู่
ที่จะเข้ารอบ
ครับที่พูดมาเคยดูมาแล้ว
เราจะไม่บอกชื่อ แต่ตอนนี้มีทำเราก็ไม่รู้ด้วยนะว่าทำอ่ะ ทำมาเลขอะไรถูกป่ะทำมาของมิลานีนะคะ
ผู้จูงควายอนุญาตให้
ขุนไกรก็เข้าด้วยนะ
ท่านเดียว
จะต่อยกันปะเนี่ย เมื่อวานบอกแล้วขุนไกรกับทำต่อยกันหรือเปล่านี่ไปดูรอบนี้แต่ว่าให้
พ่นน้ำ
เอฟ ซี
กำลัง
มาแล้วอย่าลืมแชร์นะคะแล้วก็
ก็ขอแนะนำต่อนะครับ
สวยๆ ให้ถ่ายรอบแกนอ่ะส่องส่องหน่อยส่องให้ดูควายหน่อยเดี๋ยวเอฟ
มือใหม่ที่ส่งควายประกวดนะครับน้องเขาบอกว่าควรจะแนะนำต่อเพราะบางทีการขนย้ายไปนะครับมันมี
ซี ถ้าไม่ดูควายเดี๋ยว เอฟซีจะ บอกไม่ถูกว่ามีเลขอะไรบ้างโอเค
เรื่องอาหารเราต้องเตรียมอาหารไปเอง
เดี๋ยวอีก จะจะเป็นรอบ final ป่ะเนี่ย ไม่ชัวร์ใช่ไหมเพราะว่าเราก็ไม่รู้นะว่าแต่ละที่เหมือนหรือต่างกันยังไง
อาหารเคยกินอะไรยังไงกินหญ้าแห้งแพงโกล่า
เราน่าจะต้องหามุมใหม่ตรงนี้มันมองเห็นชัดไหมเดี๋ยวขออนุญาตเช็ค
อ่ะเขากินแพงโกล่าจะเจอที่นี่เราเตรียมมีแต่ฟางให้นะครับอบตจะซื้อฟางไว้ให้เยอะพอสมควร
แสงสีเสียงกล้องก่อนนะคะ อ่ามี เข้ารอบหนึ่งตัว
กินนะครับแต่ว่าเคยกินแต่แพงโกล่าเดี๋ยวมากินฟางมันก็ไม่ค่อยกินก็ต้องเตรียมแพงโกล่ามาเองด้วยนะครับแล้วก็สองอาหาร
เข้ารอบสิบตัวสุดท้ายสิบตัว สิบ เข้ารอบ โอเบอร์อะไร
ในส่วนไหนที่เรา
ของพี่โอเบอร์อะไรนะ
จะถึงต้องการนะครับอาหาร
ของพี่โอเบอร์อะไร
ส่วนยาที่นำเรียนให้ทราบเบื้องต้นหนึ่ง
มองไม่เห็นใช่ไหม เอฟ ซี เห็นไหมเอฟ
พวกยาลดไข้กับปลอดวัดไข้มันมีผลนะครับ
ซี มีเบอร์เจ็ดมีเบอร์สามมีเบอร์ห้ามีเบอร์เจ็ด
เพราะสัตว์ขนไม่ว่าม้า
สามห้าเจ็ด สามห้าเจ็ด
หมา
แล้วเบอร์ใครเบอร์อะไรอีก
แมวอะไรพวกนี้มัน
นี่นี
เวลาไม่สบาย
่ นี่บักทำมาแล้วจะทรัมทลาลัมทรัมทรัมกับพี่ต่อนะคะโอ้โหเดินพุงใหญ่กันไปเชียร์เอ
ดั้งจมูกจะแห้ง แต่ ก็
ออ่าทำเราสีขาวคน
ให้ดีก็คือวัดไข้แต่ที่อุณหภูมิเรารู้แล้วเนาะ
ทำเราสีเผือกตัวเดียวเลยอ่ะ
สามสิบเก้าจุดห้าหรือร้อยสององศาฟาเรนไฮต์นะครับสะบัดปอดลงมา
ทำเราสีเผือกตัวเดียวอ่ะ <laughs> ทำเราสีเผือกตัวเดียว นะเนี่ย เดี๋ยวทักทาย เอฟ ซี ก่อน ไหน เอฟ ซี มาแล้วไหนไหนไหน
หรือหรือปัจจุบันเขามีปลอดที่เป็นก้อนกันไม่เกินร้อยบาทนะครับ
คอมเมนต์ด้วยค่ะว่า เดี๋ยวรุ่นนี้รุ่นเพศผู้ฟันน้ำนม
ตัวได้เนี่ยสูดเข้าไปในสูด ประมาณสามสิบวินาทีประมาณนี้ก็ได้เอาออกมาดูนะครับแล้วเราก็ให้ยา
ถูกไหมคะรุ่น open นะ ตัวไหนที่จะเข้ารอบแต่เราไม่ให้บอกเราไม่บอกเป็นชื่อเราไม่ให้บอกเป็นชื่อเราให้บอกเป็น
เราก็ควรจะซื้อ เข็มสลิงที่สเตอร์ไลน์เก็บไว้นะครับ
ให้บอกเป็นเลข
เข็มมาแล้วฉีดใช้ได้เลย
มีเลขสามเจ็ด
เพราะวัวควายเรามีค่าเป็นล้าน
มีสามห้าเจ็ด
ไม่ต้องไปต้มน้ำร้อนมาลวก
สิบเอ็ด แล้วอะไรอีก
อะไรใหม่หรอกครับมีสลิงสิบซีซี
ยี่สิบเอ็ด เท่าที่เห็นนะยี่สิบเอ็ดแล้วอะไรอีกแล้วเลขอะไรนะ
ยี่สิบซีซี ห้าซีซีไว้นะครับเพราะว่ามันอยู่ที่ปริมาณยามากน้อยกับสัตว์แต่ละตัว
ชิบหายแล้วสายตาสั้นต้อง ต้องไปตัดสายแว่นใหม่แล้วนะคะทำเบอร์อะไรสรุป
มันใช้ปริมาณเท่าไหร่
ยังไม่รู้นะเบอร์
เช่นหนึ่งซีซีต่อสิบกิโล หรือ
มีเบอร์สิบเก้าก็ค่ะมีเบอร์สิบเก้าแล้วก็เบอร์สิบเจ็ดแล้วเบอร์อะไรอีก
กี่กิโลก็ดูในตามขนาดของยาที่ท่านใช้สอง ยาที่จะใช้นอกจากที่
เอ่อเท่าที่เห็นนะ
ยาลดไข้ยาแก้อักเสบบวมนะครับเหมือนที่ผมนำเรียนให้ทราบแบบเด็กซ่านี่อย่าไปใช้
ตอนนี้เท่าที่เห็นนะ ทันทันลันทันนันให้ตื่นเต้นซ่า
นะครับมันจะทำให้แม่ท้องแท้งได้
อันนี้ไม่ใช่รุ่นแกน
นะครับแต่
มันไม่ใช่รุ่นแกนนะ
ถ้าเป็นที่การค้ามันอาจจะมี
สวัสดีค่ะเบอร์สามแล้วคุณอาทิตย์
ฟาโตคอติน
คุณอาทิตย์บอกเบอร์สาม
ไฮโดรคอร์ติโซน
พี่พึ่ง
พวกนี้นะครับมันจะมีชื่อการค้าแต่ตัวยามันก็คือตัวยาสเตียรอยด์พวกลดการอักเสบบวม
ขอกล้องหน้าได้ไหมมันมอง ถ้าไม่ใช่กล้องหน้ามันจะมืดมันจะมืดกว่า ขอ ขอเป็นกล้องหน้าลงแล้วก็กล้องหน้า
แต่ถ้า ยูราซินเนี่ยมันก็จะลดบวมลดไข้ได้ด้วยนะครับก็จะแต่มันก็จะแพงขึ้นมาหน่อยหรือยูเดซินพวกนี้ถ้าโนวายินโนวาซิแลนก็จะ
โอเคกล้องหน้า อะไรอ่ะ อ๋อเหรอ เออ ไม่เห็นเหรอ
ถูกทางลงมานะครับก็พอจะช่วยได้สำหรับไม่ว่าจะเป็นไข้ขาหรือเจ็บขามันจะต่างกันไข้ขาเจ็บกันขนย้ายอักเสบ
เออ งานงานสุรินทร์ค่ะงานสุรินทร์อยู่ศรีสุข
อุณหภูมิปกติไม่มีไข้
อยู่ตรงอบอบตเลยอ่ะมาเหอะ
แต่ถ้ามันไข้
หลงเองอ่ะ
เราจึงไปให้บางทีไม่รู้
แต่วันนี้เขาเริ่มแข่งกันแล้วว่ามันมันเดี๋ยวก็เก็บนะคะ
ให้แต่ฉีดยาแก้ไข้ไปแล้วโอ้จะ
มาตรวจต้องตรวจโควงโควิดอะไรเรียบร้อย
นะครับมันจะมีผลต่อสัตว์ถ้าไม่จำเป็นฟาร์มแล้วก็
ทุกขั้นกระบวนการขั้นตอนแหย่จมูกทั้งสองรูสามรูนี่แหย่เข้าไปทุกมีรูไหนบ้างแหย่หมดก่อนที่จะเข้างานตอนนี้เล่นเกมทัก
ประโยชน์ของฟาร์ม เราก็ เราจะ ให้ศึกษาไว้บ้างนะครับเพราะบางทีเราไปต่างถิ่นไม่รู้จะตามหมอที่ไหนมามาฉีดนะครับ
ตอนนี้เล่นเกมมาเดาอ่ะเดาเล่นๆสนุกสนุกใครเดาถูกเดี๋ยว
เราก็ให้มียาติดติดไว้สอง
ได้รางวัลโอเคปะได้รางวัลเป็นเสื้อนะ
พวกยาปฏิชีวนะบางอย่างก็อาจจะเป็นต้องไปมันอาจจะไปขี้ไหล
กางเกงด้วยไหม ได้รางวัลเป็นเสื้อของนิลานีฟาร์มไปโอเคปะ
หรือ ไม่สบายติดเชื้อ
อันดาลลันนันทันตอนนี้บีเบอร์อะไรเมื่อกี้เบอร์มีเบอร์สาม
ก็ มีสักอย่างสองอย่างนั่นเอง
เบอร์เจ็ดเบอร์สิบเก้าเบอร์ยี่สิบเอ็ดเบอร์
เป็นพวกหนึ่ง ยาบำรุงคาโตซาน คาโตซานคนในฟอสฟานเนี่ยพวกคาโตซานมันจะอยู่ที่ว่ามันมีวิตามินบีมันช่วยในการที่ให้สดชื่นให้
เบอร์อะไรอีกวะสิบ สิบเจ็ดด้วยใช่ไหมสิบ ทำเข้ารอบแล้วนะแต่เราไม่รู้หรอกว่าทำเบอร์อะไรมองไม่เห็นเดี๋ยวขอดูแป๊บนึง
ไม่เครียด ถามว่าสัตว์ หมูเป็ดไก่
ทำเป็นทำเป็นเผือกตัวเดียวด้วยทำเป็นเผือกตัวเดียวด้วยเราเข้าไปข้างในไม่ได้อ่ะเขา
หมูพวกนี้สัตว์เลี้ยงเคลื่อนย้ายเนี่ย เราพอไก่ไปถึงที่พักเคลื่อนย้ายมาต้องให้พักหนึ่งชั่วโมงก่อน
เราไม่ได้เข้าไปข้างในนะคะ มองเห็นไหมทุกคนมองเห็นควายไหม
ถึงละลายวิตามินบี
ชัดไหม
นะครับให้กินหรือไบโอ
เห็นควายไหม
บี สิบสองแล้วแต่ยี่ห้อมีชื่อการค้าเนาะ
เห็นนานาเหรอ เฮ้ยควายดิ
ก็ผสมน้ำให้กินให้มันพักเหนื่อยหนึ่งชั่วโมงก่อนถึงให้กินยาปฏิชีวนะลดการเครียด
ลงมาอีกไหมต้องต้องปรับกล้องลงไหมคะ หรือว่าต้องสูง
หมูเหมือนกันครับลูกหมูถ้าขนย้ายไกลครับ
เร็วเล่นเกมกันสามห้าเจ็ดบอกออกเลขมัน
เอามาบางทีไปลงฟาร์มก็เลย
มัน
ยังไงครับขี้ไหล
ไม่ใช่ใช่
ไหลจากการเครียดนั้นเราต้องมาพักก่อนครับพักไว้สองสามวันฉีด
มันอันดับเหรอ คุณสาครบอกว่าบอกออกเลขแปลว่าอะไรบอกบอก
วิตามินคือ
ดับคืออะไรอ่ะบอกออกเลข
อ่า ใน
มันอันดับ
แก้เครียดเนี่ยคือ ให้เราบางทีก็อาจจะมียาปฏิชีวนะเขาพักเป็น
สามห้าเจ็ดคือมันมันแปะอยู่ที่ตัวควายอ่ะ แล้วตอนนี้ สิบตัวมันเหลือสิบตัวของรุ่นฟันน้ำนมผู้ฟันน้ำนมเออรุ่นรุ่นเนี้ย
สองสามวันก็ไปส่งก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเอาหมูที่มาไกลๆเนี่ย บางทีขี้ไหลโอ้โหตาย
มันมีสิบตัวแล้วก็มีเลขแปะทุกตัวใช่ไหมแล้วให้เดาว่าตัวไหน
นะฮะ ได้ได้คาโตซานมันก็จะมีวิตามินบีอยู่แล้วนะครับพวกนี้ก็จะช่วยได้
เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวกรรมการ
ในการเตรียมแต่ถ้ามันไม่เป็นอะไรก็ไม่ต้องไปฉีดนะครับแต่ว่าเรา
เอาไม่บอกอะลิปติดฟัน หรือว่าขี้ฟันวะ
เดี๋ยวฉีดนี่ต้องดูด้วยว่า
คือจะเดี๋ยวกรรมการกำลังคัดใช่ไหม
ยาตัวไหนฉีดเข้ากล้ามหรือเข้าใต้ผิวหนังถ้าเข้าใต้ผิวหนังขอให้ดึงหนังขึ้นมานะครับ
ขอที่ชู่หน่อยลิปติดฟัน เดี๋ยวกรรมการจะคัดตอนนี้กำลังกรรมการกำลังให้ความรู้อยู่โอเคป่ะ
ฉีดมันจะได้ เข้าใต้ผิวหนังจริงๆถ้าไปเข้าเนื้อมันจะแสบแล้วฉีดเสร็จก็ดึงถ้าเข้าใต้ผิวหนังมันจะดูดซึมช้านะครับอาจจะบวมเป็นก้อนและสองยาบางอย่างเนี่ยเราไม่ได้แบบเหมือนเหมือนบางอย่างเนี่ยเราเราฉีดแล้วมันไม่ได้เข้ากล้ามเนื้อมันเข้าในชั้นผิวหนังเหมือนวัคซีน
กรรมที่ค่ะกรรมการกำลังให้ความรู้อยู่โอเคป่ะ แล้วเราไม่เห็นน่ะเราไม่เห็นเบอร์อ่ะตรงเนี้ยเห็นเบอร์ไหมคะ ทายว่าตัวไหนไม่บอกไม่ไม่ได้ถามชื่อควาย
บางทีอาสาปศุสัตว์บางคนเนี่ยเก่งมาก
โอเคป่ะ
มันเข้าในชั้นผิวหนัง
เลขไหน จะ
สวยๆเนี่ย ผมบอกเอ้ยมันจับดึงหนังให้หน่อยสิไอ้
อย่างน้อยต้องถูกสองตัวโอเคป่ะ
มันจะไปเสียเวลาอะไรนักหนา
มีมีเบอร์สิบเอ็ดด้วยใช่ไหมโอเค
เพราะว่าวัคซีนเนี่ยวัวควายพลาดไม่ได้นะครับโรคคอบวม
ขอบคุณค่ะอย่างน้อยต้องมี สองตัวนะ
hemorrhagic septicemia
สมมุติว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าเข้ารอบ
ตัวนี้เป็นเชื้อแบคทีเรียสาเหตุนะครับ
ต้องมีเบอร์หนึ่งเบอร์สองหรืออะไรเบอร์
แต่ กับควายมันจะแพ้และเป็นเฉียบพลันแล้วตายง่ายนะครับไม่เหมือนวัว
สองเบอร์สองตัวในนั้นที่ ที่เข้ารอบนะได้เสื้อนะ
วัวมันจะไม่ไม่แบบเฉียบพลัน
โอเคป่ะ
โรคคอบวมนะครับ
อะไร
มันเป็น
ทายมาทีละสองเลย
มันจะไม่เฉียบพลันพอรักษาได้แต่ควายมันเป็นเฉียบพลันหมดฝูงเลยครับผมเคยเจอนะครับเป็นระบาดใน
สามก็ได้ป่ะ สะห้าก็ได้ ห้าเยอะไปเนาะ ทายมาสามตัวแต่ต้องถูกสอง
คอกเกือบหมดเลยแล้วก็อีกอันโรคปากและเท้าเปื่อยนะ
ทายมาสามตัวแต่ต้องถูกสองโอเคตามนั้นโอเคป่ะ
อันนี้ก็ฉีดทุกหกเดือนหกเดือนนะครับฉีดทุกหกเดือนเลยเพราะไปไหนมันเสี่ยงถ้าเกิดเราไปเป็นปากเท้าเปื่อยเราเดินไม่ได้เราฉีดไปคอกเลยครับกับควาย
เรามองไม่เห็นอ่ะ สวัสดีค่ะ ใครมาแล้วอ่าคุณพิติ
นะครับ
ธาดาบอกว่าเบอร์สิบเจ็ดเหรอ
เรื่องวัคซีนอย่าห่างนะครับ
ยี่ ลากา
เราฉีดวัคซีนหนึ่งโรคแท้งติดต่อนะครับถ้าคลอดออกมาเป็นตัวเมียนะครับดูว่าเขาเป็นติดต่อขอ
เบอร์สิบเจ็ดใครวะ เย้เย้ เย้จำเหรอ จำมึงไม่เข้านะ
วัคซีน
พี่จะได้บอกเบอร์สิบเจ็ด
แปดตัวก็ไปขอเบิกยาหมอมามาฉีดครับ
สอง
ตัวเมียที่อายุ
สองในให้ให้ทายมากี่ตัวให้ทายมาสองตัวนะ
ประมาณสองถึงสี่เดือนนมช่วงวัวสาวเนี่ยก็ฉีดไปนะครับ
เพราะเดี๋ยวมันคงไม่ใช่ final ใช่ไหม
ฉีดครั้งเดียวมาตลอดอายุครรภ์ของมันจนเป็นสาวนะครับฉีด
เออมันต้องมีสามหรือห้าตัวเนี่ยแหละ อีกรอบหนึ่งแล้วถึงจะเป็นตัว
วัคซีนกันโรคแท้งติดต่อ นะครับอันนี้ก็ต้องรู้ประวัติว่าเคยฉีดมาครับไม่งั้นเดี๋ยวไปเจาะเรื่องว่าโอ้ตัวนี้เป็นโรคแท้งไม่ใช่มันผลจากการตกตะกอนของของเลือดเวลาเราตรวจนะครับเขาเลยทำวัคซีนมา
ตัวสุดท้ายถูกปะเพราะกรรมการกรรมการก็ไม่ได้บอกเรา ด้วยไงเราก็เลย เราก็เดาทางเอาละกันนะโอเคบอ มองเห็นชัดไหมคะถ้าไม่ไม่ชัดตำหนิได้นะคะ
วัคซีนทั้งสามชนิดนี้ทั้งปากเท้าเปื่อยคอบวมแล้วก็แท้งติดต่อนี่
คุณธนพัฒน์ คุณธนพัฒน์บอก เจ้าเข่งเหรอเจ้าเข่งเบอร์อะไรไม่เอาชื่อดิเอาเบอร์เอาเบอร์
ฟรีฟรีครับกรมปศุสัตว์สนับสนุนไม่มีการขาย นะครับไม่มีขายยกเว้นของเอกชนเช่นวัคซีนปากและเท้าเปื่อยของเอกชนที่นำเข้ามาจากอินเดียจากอะไรเนี่ยมันมีอเมริกา
เลขไหนจะเข้ารอบ
หรือจีนอะไรเขามีดีก็จะ
อันนี้แล้วแต่เราชอบนะครับ
สองดิสองในสองใน
ใช่ใช่แต่พลาดไม่ได้นะครับ
ไม่ว่ากัน
สองตัวในห้าตัว
โรคคอบวม ปีละหนึ่งครั้งนะครับขอให้ท่านไปขอยาเบิกวัคซีนมานะครับมาฉีด
หรือว่าในสามตัวเนี่ยแหละประมาณนี้โอเคปะ สองในสามใช่ไหมอาจจะสาม
ให้ทายมาสามเบอร์ครับ
แล้วการฉีดก็ต้องบรรจงฉีดแบบปราณีตอย่าไปแบบ
ทายมา สามเบอร์โอเคอ่ะให้ทายมาสามเบอร์แต่ต้องถูกสองในสาม
โอ้เก่งแบบเซียนนะครับมันจะบวมเป็นก้อนมันไม่ดูดซึม นะครับมันเป็นก้อนเลยเคยเห็นไหมครับบางทีเป็นก้อนผมรู้เลยว่าก้อนก้อนจากการฉีดวัคซีน
เนอะ เหมือนเมื่อกี้สามห้าเจ็ด งวดนี้ออกสามห้าเจ็ดอ่ะอย่างนั้นนะถูก
เพราะวัคซีนมันจะเหนียวข้น
สามห้าเจ็ดแต่ต้องถูกสองในสามได้เสื้อจากมีดานีฟาร์มเข้าย่ายย่า
วัคซีนคอบวมจะเหนียวข้นนะครับ ข้นแล้วมันจะไม่ดูดซึมง่ายนะครับอันนี้ก็ขอให้เขาฉีดหมอฉีดให้เข้ากล้ามเนื้อนะใช้เข็มยาว
ถ้าเราใส่แมสมันจะ
บางคนใช้ ก็จะบวม
สวัสดีค่ะ
แต่ปากเท้าเปื่อยจะฉีดเข้าใต้ผิวหนังใช้เข็มสั้นนิ้วครึ่งได้นะครับ
มองไม่เห็นมันย้อนแสงไหม
ใช้เข็มสั้นนิ้วครึ่งแต่ถ้า
มันอาจจะย้อนแสงเราต้องไปตรงโน้นเปล่า
อีก
ไปไหม
เมโลมันจะเป็นเข็มยาว
ตรงนู้นนะครับได้อยู่ครับแสง
งั้น
นะครับ
ด้านนี้
งั้นเราต้องเดินไปอย่างนี้นะโอเคไปค่ะ
ครับอันนี้อันนี้ส่วนหนึ่งเป็นเสริมความรู้สำหรับ บางท่านที่ไม่ทราบแต่บางท่านที่เป็นเซียนมาแล้วรู้อยู่แล้วในการเรียนสายประกวดอันนี้ต้องต้อง
มองด้วยนะคะ สูงค่ะสูงค่ะ โอเคงั้นเดี๋ยว ให้เห็นควายให้คน
ไม่ใช่ทำ
ไปเดี๋ยวเราพากันไปเดินทางโน้น
ทำพระขายสวนเนาะ เดี๋ยวเผื่อที่มือใหม่
มันแสงมันมาจากทางโน้นนะคะทุกคน
พออยากจะรู้นะครับ
ให้คุณหมอป๋องมาแนะนำให้คุณหมอป๋องครับยาที่คุณหมอแนะนำเป็นชื่อภาษาอังกฤษ
มาดูค่ะ ต้องมีเก้าอี้ไหมอ่ะ แต่ที่นี่ดีอย่างหนึ่งเข้มงวดมากเรื่องของการตรวจโควิดนะคะแย่แล้วแย่อีก
จำได้อยู่ แต่เวลาเปิดมาแล้วข้อมูลต่างๆเป็นภาษาอังกฤษตัวเล็กด้วยเราจะแก้ไขยังไงครับเนี่ย
ไปดูข้างนี้แสงมาจากข้างนี้ไปด้านหน้าเวทีเลยค่ะ
เอ่อ ถ้าเราไปซื้อที่ร้านก็ให้เขาเขียนเป็นไทยให้หน่อยใช้ สรรพคุณเป็นอะไรแล้วใช้อัตราส่วนเท่าไหร่
เป็นยังไง ครับ
อ่าเนาะ เพราะเพราะในสลากยามันจะมีข้างกล่อง ครับ
เราเลยรอบนี้แล้วอีกอีกรอบนึงไม่แล้วนะ
หรือถ้าดีครับมีเบอร์หมอไว้ประจำตัวติดตัวไว้หน่อยนะครับ
เราจะไปอยู่ใกล้ลำโพงซึ่งเดี๋ยวมันจะตีกันกับกรรมการเราอาจจะไม่ได้พูดเท่าไหร่นะคะ
ติดตัวไว้มีอะไรปรึกษาเหมือนเหมือนท่านรองนายกเทศบาลเมืองทีแต่ก่อนท่านเลี้ยงแพะเนาะโทรมาถามหาผมเรื่อยทุกวันพอโทรไม่
อืม ครับ
ประมาณเกือบปีท่านเลิกโทรเพราะอะไรเขาได้องค์ความรู้
ครับผม
ได้องค์ความรู้นะครับจากที่ถามเราก็ตอบไปตัดไปเขาจะจดจะนั่นเขาก็
ครับ
รักจำแล้วไปใช้เองนะครับไม่ต้องค่อยโทรถามแล้วนะไม่
มุมนี้น่าจะโอเค
ก็เป็นเรื่องธรรมดาอย่างผมมาอยู่บนเวทีเนี่ย
มุมนี้น่าจะโอเคโอเคพอแล้วค่ะได้ไหม
เนี่ยผมทำเองของผมจำที่กรรมการเนี่ยท่านปรีชาปรีชาพูดอะไรต่างๆนี่นะครับ บ้างเนื่องจาก ระดับสากลท่านเคยประกวดบัวท่านเคยประกวดควายประกวดไก่ระดับสากลท่านมีความรู้ในทางวิชาการมากผมก็แอบจำท่าน
อ่ะพอจะเห็นชัดขึ้นไหม คุณการบอกว่า
ครับ
สามสิบเจ็ด
เราก็ไม่ถือว่าเสียเกียรติเสียอะไร
สิบเก้า
ใช่ใช่
สามสิบเจ็ดสิบเก้า
ไม่ต้องไป ครับครับ เหมือนเจ้าที่บริษัทเราถ้าไม่มีใจ
คุณศิริลักษณ์ ห้า
ผมจะยกหมดครับบริษัท
เร็วสองในสามนะคะคุณอดิศักดิ์บอกสิบเจ็ดห้าสาม
ผมท้าเลย บางที
ตอนนี้สิบ
สู้ที่วิพัฒน์ไม่ได้ดูควายงามดูอะไรยังไง
สิบตัว แล้วก็คัดอีกรอบหนึ่งจะเหลือ
นะครับ
นี่เป็นส่วนเสริม
ครับนี่คือส่วนหนึ่งนะครับก็
กี่ตัว ห้าหรือสามตัวไม่แน่ใจแต่ต้องถูกสอง
ถือว่าเป็นกรรมการวันนี้สุดยอดของ
สองตัวในนั้นให้ทายมาสามตัวนะคะ
ของกรรมการของประเทศไทยเลยโดยเฉพาะผอ.
ทายมาสองหรือสามก็ได้
สุนทรชัย
ครับ
ฟารีนะครับ
ครับ
ทายมาสามตัวแล้วกันนะห้าเจ็ดสิบเจ็ด
พอใช่เนี่ยความรู้เรื่องควายดีมากเลย
ครับท่านอยู่มาประจำอยู่สุรินทร์นะครับ
ไอ้ลากะเอ้ยเอฟซี
ครับ
ตั้งแต่เป็นข้าราชการผู้น้อยจนเป็นใหญ่เป็น
สรุป ทำเบอร์อะไรวะไปดูหน่อย
ผอ.ศูนย์นี้นะครับปกติท่านไม่มาเพราะว่าไม่ทำ
ดูหน่อยทำเบอร์อะไร
อ๋อ
หนังสือถึงกรม
อ๋อครับผม
ปกติต้องเชิญท่านเนี่ย
ครับ
ต้องทำหนังสือถึงขออนุญาตกรมมาถึงงานนะครับ
ครับผม
นี่ด้วยความส่วนตัวผมกับผอ.สุนทรชัยอยู่กันมานานรักกันมา
เห็นทำหน่อย
ครับ
ขอร้องมามา
ครับอืม
เหมือนพี่ปีชาเนี่ยท่านเกษียณราชการแล้ว
อ่าเห็น
ครับผม
นะครับท่านเกษียณราชการต้องดูว่าคิวท่านว่างไหมเพราะท่าน
เห็นนะนี่เจ้า
อ๋อ
ยังติดสองมหาลัยอยู่
ทำ
ท่านมีจิตสาธารณะ
เออเห็น
อ่าครับใช่ใช่เหมือน
คือของปีชา มีความรู้ไม่หมดไปกับการเกษียณ
ผู้เชี่ยวชาญปีชาผมเคยมาตัดสิน วัวที่ท่าสว่าง
ครับ
ที่ก่อนนู้นนะครับอันนี้
ครับ
อันนี้สองอีกท่านที่เกษียณไปแล้วพี่สว่างอังกโลอีกท่านนึง
โอเคให้ดูบรรยากาศโดยรวมหน่อย ว่า
ผมก็ว่าเป็นแต่ผมไม่พูดใช่ไหมไม่กล้าพูดว่าเป็นเรื่องมันได้ไม่ได้ตรงใจผมตั้งแต่วัวเมื่อวานนะแล้วก็ควายวันนี้นะครับเห็นนะครับเห็นเลยเหมือนกับท่านท่านหลายท่าน
เร็วจะประกาศอยู่แล้วจะประกาศอยู่แล้วเอ้ย มาต่อไหมมาต่อเหรอ ต่อหรือเปล่า
การเป็นกรรมการต้องไม่ลำเอียง
สุรินทร์กรรมการเออสุรินทร์
นะครับไม่ลำเอียงท่านใดท่านหนึ่งนะครับไม่งั้นมันจะไม่ไม่ยุติธรรมเราต้องวางใจเป็นกลางบางทีเรา
ซูมได้ไหม อิ วนี่ใคร นี่ใคร
ตัดสินด้วยพรรคพวกด้วยอะไรมันมันหรือของ
พี่ต่อ
มันจะทำให้เราเอ็นเอียง
อ่ะนี่ลาดิฟาร์มนะคะ
ควาย เอ่อ ที่ที่เคยมาติดและที่ประกวด
ใช่ครับ
วัวควายเราจะมีรูปนั้นพอดีว่าปีนี้ไม่ได้เอามานะครับก็จะจะมีบอกเลยตำแหน่งอะไรอะไรตรงไหนมันเป็นตัวมานะครับเป็นครับ
เจ้าทำเบอร์สิบเจ็ดอ่ะมีเผือกตัวเดียว แสงไม่ชัดนะคะแสงไม่ค่อยชัดเพราะมันอยู่ในร่ม
คือในเรื่องฉีดยาเนี่ยบางครั้งเราก็ไปฟังท่านเจ้าหน้าที่แนะนำมาแต่ว่าบางทีมันเกิดแพ้ยา
เห็นไหม สุดฤทธิ์ความ
หมายเลขสิบ
เราจะ
พยายาม
เจ็ดค่ะ
แก้ไขปัญหายังไงฮะ
สิบ เจ็ดสิบเจ็ดเจ้าทำ
ยาฉีดรักษาใช่ไหมครับ
สิบ
หนึ่งนะการแพ้ยามีหลายสาเหตุ
อันนี้ อันนี้เขากำลังประกาศหรือว่าไงนี่ไม่
หนึ่งแพ้เพราะโอเวอร์โดส
อ๋อโชว์ตัวโชว์ตัว
โดสยาที่ให้มันเกินเกินขนาด
นี่เจ้าทำเดินโชว์ตัวหน่อย
นะครับเช่นฉลากเขาให้ยา
เจ้าทำเดินโชว์ตัว
สิบซีซี
อัตราส่วนเท่าไหร่
ตลกเจ้าทำยังเด็กอยู่เลยนะคะทำ
เราอยากหายเร็ว
ให้อาจจะเยอะเกินโอเวอร์โดสนะครับ
อันนี้เป็นเวทีที่สองนะ ของทำ
สองบางตัวแพ้ยาบางชนิดเช่นคนเหมือนกันผมแพ้ซัลฟา
เวทีที่สองของทำนะคะเป็นกำลังใจให้ทำหน่อย
อ๋อ
เจอซัลฟาทีไรโอ้โหผื่นขึ้นคันยิบยิบยิบตามปากตาม
และเป็นกำลังใจให้กับทุกทุก
อะไรตามผิวหนัง
ทุกทุกฟาร์ม
ครับ
ไม่ต้องมากคือกินตามที่กำหนดให้กินกี่เม็ดก็กินตามนั้นแต่มันแพ้
ตามนั้น
พี่กรรมการก็
ตัวยานี้เราต้องรู้ต้องจำ
ค่อนข้างพูด
แล้ววัวควายบางตัวแพ้เพนิซิลลินก็มี
ได้ได้ยินนานาไหม
เพนิซิลลินจะเห็นเลยพอ
เขาก็พูดยาวอยู่นะ
ลักษณะแพ้เป็นไงรู้ไหมครับ อ่า
กล้องหน้ามันปรับไม่ได้ใช่ไหมเมื่อกี้
หนึ่งตัวแข็ง
อ๋อ
เดินก้าวขาไม่ออกน้ำลายไหลยืด
เพราะว่าเผื่อจะแสงชัด
อ๋อ
ผลตั้งครรภ์มันจะมีทั้งแพ้วัคซีนก็ใช่ สอง แพ้ยารักษาก็มีนะครับพอแพ้วัคซีน แพ้ยารักษาพวกนี้เราก็มียาแก้แพ้เหมือน
มันใหญ่มันใหญ่เท่ากันทุกตัวทุกคน ซูมออกหน่อยดิเห็นสิวหมดแล้วนี่
คลอเฟนิรามีนแอดรีนาลีนพวกนี้
ออกซูมออกเออ
ใช้ใช้ได้
ยาแก้แพ้เนี่ยเป็นไอ้แบบเม็ดเหลืองๆแบบเราเมา
อันนั้นคลอเฟนิรามีนใช่เป็นเม็ดของคนกินแต่ถ้าเป็นของสัตว์มันเป็นขวด
อ๋อ อ๋อครับ
อ่าเป็นขวด
พี่อุ่นจุงตัวไหน
น้ำใสๆในขวดแก้วนะครับคลอเฟนิรามีนหรือแอดรีนาลีนพวกนี้ก็จะใช้ใช้ได้โอเค
ผู้ใหญ่คือพี่อุ่น แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ถ้า เนี่ยเราต้องดูว่าสาเหตุมันเดินมันเป็นอย่างนี้พอมันไม่เดินตัวแข็งเป็นขนลุก
พี่อุ่น ขอบคุณค่ะ พี่อุ่นจุงดาวสยา
อาการเห็น
ม
น้ำลาย
จมูกแห้งเนี่ยเป็นอาการแพ้อย่างหนึ่งหรือเปล่าครับหรือไม่ใช่
แหม เพิ่งเห็นเสื้อนะคะชัดๆ
หลังจากฉีดใช่ไหม
อ๋อครับ
อ๋อ
หลังหลังจากฉีดก็มีส่วนถ้าหลังจากฉีดเราดูนะครับแต่
ตัวไหนล่ะนี่
ครับ
ถ้า
ตอบแล้วนะเมื่อกี้พี่อุ่น
มันแห้งกว่านี้มันก็คือการจัดการไม่สบายนะครับเอ่ออันนี้
เหรอคะ ไม่เฉลย
เหมือนน้ำไหมเราเราเปิดที่ดูตลอดยี่สิบเจ็ดวันนะครับ
ตอนนี้ ตอนนี้ทุกตัวกำลังเดินวนอยู่นะคะ
แล้วก็เปิดดูแคนมันถึงจะรู้ว่ามันเป็นสัตว์ตัวไหนนะครับ
สามสี่ห้า มีเบอร์สี่ด้วยเหรอมี
ให้
เหมือนไม่เห็นเบอร์สี่นะ
สังเกตตลอดนะครับท่านจะได้
เอามาจากไหน
มูลค่าวัวควายที่งามๆนะครับและน่าภูมิใจนะครับที่ได้บอกมา
เบอร์สี่นานาใช่ป่ะไม่ใช่
คุณหมายพูดเมื่อกี้นะฮะ
อ่ามีอ่าไม่เป็นไรแต่ว่าสองใน
พอเราต้องการราคาแพงครับเอาแค่นี้นะครับ
สองในสามแล้วกันทายมาสามตัวแต่สองในสามต้อง
ความที่ตัว ได้
ขออนุญาต
ถูกนะ
สนามที่เขาใหญ่ควายมันจะ
ประชาสัมพันธ์ค่ะรถกทหกสองแปดศูนย์
ที่วาง
กทหกสองแปดศูนย์
ตรงไหนเสีย
คุณจรัญ
ช่วยตระเวนเลื่อนรถด้วยนะคะกทหกสองแปดศูนย์ค่ะ
คุณจรัญยี่สิบสี่ยี่สิบเจ็ดห้ายี่สิบสี่มีไหม แล้วเจ้าเข่งเหรอยี่สิบสี่ยี่สิบเจ็ดห้าใช่ไหมคะ อ๋อ แน่นอนเลยนี่เจ้าของเจ้าเข่งหรือเปล่า อ๋อเจ้าเข่งแพ้เราเหรอก็เลยแต่ว่าทองสุกไม่มารอบนี้ โอเคโอเคมีเนี่ยเห็นเบอร์ไหมเห็นเบอร์ปะ
กรรมการดูกระทั่งไข่นะครับ
มีผ้าสอง
ดูแม้กระทั่งไข่เดี๋ยววันหลังเราไลฟ์เรื่องไข่กันหน่อยว่ามันมีปัญหาอะไรกับไข่ มีปัญหาอะไรกับไข่ไปดูไปดู
สำคัญหัวใจหลักก็คือไข่ครับ ถ้า ตกรอดเลย
เป็นยังไงคะไข่ทองแดงค่ะ
อ่า อ่าบอกมันเป็นข้อ
เรียกว่าสีแดง
ไข่ดำๆเขาธรรมดาเนี่ยนะครับ เรื่องสะดือจุด ไม่เอา ต่างๆครับ นะครับไข่ดิบก็เช่นกันนะครับจุดนี้ หัวใจหลักของเพศผู้นะครับก็คือไข่ด้วยนะครับ
มีแถวนะคะพี่พึ่ง
นอกจากเราจะดู
อันนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าฝั่งโน้น
อัตลักษณ์ตามสัดส่วนตั้งแต่
ห้า
ตัวท้ายแล้ว
แล้วอีก สิบเจ็ดยี่สิบ
ค่ะ
หำสิบส่งออกมา
สี่เก้า จริงเหรอ
เออหูจักบ่
หูจักค่ะ
เออ
เอลสา สิบ ปัทวีสามสิบเจ็ด
เราเอา ลึงมันออกเนี่ยอันไว้มันไง
ไม่ให้ตรง
เอาให้ตรงให้มันออก
เห็นไหมเห็นค่ะ
เพราะอะไรคะ
ข้างสีข้างเพื่อให้มันขึ้นเช็คว่าตัวไหนเป็นสัตว์
อ๋อแต่
แต่ไม่ให้มัน
ถ้าอ่า
ผสมไม่ได้
เราก็จะหู ที่ขี่ตัวนี้เอารู้แล้วตัวนี้เป็นสัตว์
เอาไว้จับสัตว์เฉยๆ
อ่าไว้จับสัตว์ครับอ่ามันก็จะแทงไม่เข้ารูเนาะมันใช่ออกข่างออกเป็นสิ่ง
ค่ะ ค่ะ
ไปใกล้ฝั่งโน้นหน่อยเดี๋ยวได้เห็น
นะครับเอาไว้ประจำฝูงเทสได้
พี่ต่อดิลนี
แล้วพอรู้ปั๊บก็เอา เติม
ไปเอานะคะกลัวเขาว่าเอา
มันก็จะได้ลูกออกมาแต่
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ยังมีถังนะ
ทุกวัน ฮะ
เดี๋ยวนี้ยังมีถังนะ
แต่ทุกวัน
พี่ พึ่งไปฝั่งโน้นนะคะได้ไหม
ตัดตรงติดคอดีละ ง่ายดีผูกมัดแต่อย่าเอาไข่หำออกมาเลยครับ
ครับผม ครับผม
ไข่หำออกมามันบอขึ้นเนี่ยอ่าแต่ให้ตัดข้อ
อ๋ออ๋อ
กรรมการกรรมการพูดถึงเรื่องไข่กันอยู่
เชื้อนะครับ อ่าแค่นั้นนะครับคือมันขึ้น
แบบจะมีกี่
ก็มีฮอร์โมน
มีลูก ได้
ตัว
นะครับ หลัง นะครับ การยืนแข้งขาก็ก็มั่นคงดีนะครับ
ไม่ชัวร์น่าจะนานมาก หายไปนานมาก
ก็ถือว่าเป็นควาย
หายไป หายไปหายใจไม่ออกเลย
ที่ดีตัวหนึ่งนะครับ ส่วนของหน้าอกส่วนกล้ามเนื้อไหล่นะครับกล้ามเนื้อสะโพก
มืดนะมืดนะมืดอ่ะ
ก็ดูไม่ ไม่ฉุกนะครับถือว่ามีกล้ามเนื้อไหล่ที่หนานะครับกล้ามเนื้อสะโพกก็ก็มีพองามนะครับ
มันแน่นไปนิดนึงอันนี้ ปรับไม่ได้เลยอ่ะ โอเค
หมายเลขสิบเจ็ดนี้นะครับควายเผือกนะครับส่วนตัว ตัวหมายเลขยี่สิบเจ็ดนะครับ ตัวนี้กล้ามเนื้อโดยเฉพาะ ตรงโคนขาหลังนะครับ
อ่ะมาคุยกันต่อ
โคนขาหลังเนี่ย ถือว่า มากนะครับ ถ้าเขา
ของลำตัวลำตัวด้านหลังนี่กว้างดีนะครับการยืนของข้างหน้าก็ดีแข้งขาใหญ่
ลองไหม เหงื่อเหงื่อแตกเลยอ่ะเหงื่อแตกซิกๆเลยอ่ะ
นะครับ
เหงื่อแตกซิกๆเลย
หน้าตาอาจจะเฉือนในเผือกหน่อยนะครับ
หายไปเมียฟันน้ำได้
ด้วยความลึกของลำตัวที่ที่เขาเหนือ
ตัวเมียฟันอะไรเนี่ยเอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวเล่นเกมก่อน
นะครับ กับเนื้อของก้นของสะโพกนะครับ กรรมการก็เลยตัดสินให้
คุณเจียม พี่เจียมบอกสามยี่สี่ยี่เจ็ด
หมายเลขสิบเอ็ดเผือกได้ลำดับที่ห้าครับ
ทรัมป์ค่ะจาก
ใช่
เขาใหญ่ค่ะ
มาเหลือสามตัว
บงน้อยฟาร์มควายไทย
เหลือสามตัวนี้นะครับ
ยี่สิบเจ็ดเหรอ
ก็มีข้อข้อเด่นข้อดีต่างกันนะครับ เรื่องของโครงสร้างผมว่ามันก็ค่อนข้างจะสูสีดูวันทะ
มีกี่ตัวเนี่ยฟังไม่ทันเลยอ่ะ
ดูวันทะสามสี่ตัวนี้
ติดแล้วครับ
เหมือนกันเลยนะครับ
กำลังใช่ไหมกำลังแล้วนะเร็วเร็วเร็ว
อาจจะให้คะแนนเต็มสิบนะครับ
เจ้าทำได้ที่ห้าไปเลย
ไม่หมดแล้วนะห้ามเล่นแล้วนะ
อาจจะให้ที่แปดเท่ากันหมดนะครับ
ห้ามเล่นแล้วนะห้ามเล่นแล้วนะ
แต่ว่า ด้วยโครงสร้างด้วยความลึกของลำตัว
<laughs> เร็วเร็ว
หมายเลขยี่สิบสี่นะครับก็มีกล้ามเนื้อดีนะครับ
เดี๋ยวรอดูว่าใครเข้ารอบบ้างโอเค
แล้วก็มีโครงสร้างใหญ่การยืนก็มั่นคงดีนะครับ ส่วนหมายเลขหมายเลขสามนะครับตัวตรงกลางนะครับตรงกลางนี้ ถ้าเราความโดดเด่นของแข้งขาเนี่ยสุดยอดนะครับโครงกระดูกนี่ก็ดีนะครับ
ร้อน
วันนี้อาจจะดูสู้ไปนิดนึงนะครับ
ตัวไหนตัวไหนเขาพูดถึงตัวไหนสาม
แต่ก็ไม่ได้อยู่ในระดับที่เสียหายนะครับ
เมื่อกี้สาม
แต่การยืนของ
กรรมการพูดอยู่
ขาเนี่ยผมต้องขอชมนะครับยืนดีมากนะครับแล้วก็ความยาวของลำตัวและใบหน้านะครับก็ถือว่าเป็นควายที่มี
ยี่สิบสี่อยู่ไหน
หน้าตาดีนะครับส่วนหน้าอก
ยี่สิบสี่อยู่นี่
ก็กว้างลึกเหมือนกันนะครับทั้งสามตัว
เอามาดูยกมาดูมา
นะครับ ส่วนหมายเลขเจ็ดนะครับตัวนี้ถ้าหน้าเขาก็ค่อนข้างจะเป็นควายที่เขาใหญ่นะครับเช่นเขาใหญ่สมัยนี้นะครับ แต่ว่า อาจจะขาดความกลมกลืนแต่ว่าความ กล้ามเนื้อแน่น กล้ามเนื้อแน่นดีนะครับแข้งขาก็ใหญ่ดีนะครับ
ควายหายใจกันแบบ
อพอเรามาดูมองด้านข้างเนี่ยอาจจะมีส่วนหนึ่งที่มัน มันดูแล้วมันไม่ค่อย กลมกลืนสักเท่าไหร่นะครับในส่วนของไหล่ในส่วนของหลังนะครับ กรรมการเลยมีมติวันนี้นะครับ ลำดับที่หนึ่ง
เอานี่บอก
ให้หมายเลข
นี่บอกลำดับแล้วเหรอ
ยี่สิบสี่ครับ
หมายเลขยี่สิบสี่เจ้าเจ็ด
หมายเลขยี่สิบสี
ค่ะจากโนนห่วายควายงามจังหวัดอุดรธานีค่ะ
อุด
ลำดับที่สอง
ร
หมายเลขสามครับ
หมายเลขสามเจ้าดาวสยามค่ะจากคนไฟควาย
หมายเลขสาม
ลำดับที่สาม
ฟาร์ม
เหลือตัวเดียวคือหมายเลขเจ็ดครับ
หมายเลขเจ็ด
หมายเลขเจ็ดเจ้าลำโขงค่ะ ลังกาฟาร์มควายงาม
อ้าวแล้วนี่ เลยเหรอถ้างั้นก็ต้องบอก เราจะคัดยังไงล่ะคราวนี้
แสดงความยินกับทุกรางวัลนะคะขอบคุณ
ใครตอบถูกเป๊ะให้คนนั้นก่อนโอเคป่ะ
แชมป์รุ่นฟันน้ำนมเพศผู้วันนี้คือ
เออเอาตามนั้นนะ
เข่งค่ะจากโนนหวายควายงาม
ฟันน้ำนมนะคะ
อุดรธานี
ตัวเล็กอายุยังน้อย
รองชนะเลิศอันดับหนึ่งค่ะหมายเลขสามเจ้าดาวสยามค่ะจากคนไปควายฟาร์ม
ดาวสยาม
เช่นกันค่ะ รองชนะเลิศอันดับสองค่ะหมายเลขเจ็ด
และหมายเลขเจ็ด
กาฟาร์มควายงามค่ะ
ไหน โอเคนะ
และ
นี่นะคะโอเค
รอง เทียนแก้วค่ะมอบรางวัล
จะมอบรางวัลแล้วนะคะ
ดับที่ห้าก่อนเลยนะคะ
รับรางวัลนะคะ
ครับจาก ธีรนีฟาร์ม
อายุยังน้อยนะคะ
แสดงความยินดีกับพี่ต่อด้วยนะคะจากนิลนีฟาร์มเขาใหญ่ค่ะ
นี
โอ้ทีมงาน
่อ่ะไปไป ทำทำอันนี้เป็นทำสนามที่สองซ้ำมาขนาดนี้น่ารักมาก
รุ่นต่อไปเตรียมตัวเลยนะคะ มีสองตัวค่ะรุ่นฟันแท้หนึ่งคู่เพศเมียค่ะหงฟ้ากับน้ำฝนค่ะสองตัวเตรียมตัวสู่สนามเลยค่ะ
โอเค
ครับ
โอเค งั้นเดี๋ยวรุ่นต่อไป
ต่อไป
ที่ได้ลำดับที่
เขาก็
ค่ะ
ห้า
อันดับหนึ่งค่ะหมายเลขยี่สิบเจ็ดเจ้าเอกวายุค่ะบุญท้อยฟาร์มควายไทยค่ะ
รุ่นต่อไป อ่ะ ตอนนี้เขาก็ เขาทยอย
เชิญค่ะ
ถ่ายรูปกันแล้วก็รับรางวัลนะคะ
เป็นลูกของเจ้าเอกมงคลนะคะตัวนี้
ร้อนมาก แล้วก็เดี๋ยวเราจะถ่ายอีกไหมรอบแกรนเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีเพราะมันร้อนมากสัญญาณไม่ดีด้วยโอเคปะแต่ตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าใครตอบถูกบ้างมาเล่นเกมกับเราบ้างขอบคุณนะคะที่มาร่วมสนุกกับนิลนี
เอกมงคล
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ฟาร์มค่ะ ขอบคุณค่ะ
ที่จากหนองบัวลำพูหรือเปล่าครับ
จากบุญห้อยฟาร์มควายไทย